สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam 42 นะครับ เช้าวันนี้นะครับ มีงานไปวิ่งที่ รังสิตคลอง4นะครับ ส่วนปลายทางก็ละแวกเดียวกันนะครับ ไม่ไกล ก็ของจะย้ายวันนี้มีหลักๆก็คือ โต๊ะคอมอะไรพวกนี้นะครับ เก้าอี้ แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็ที่นอน 6 ฟุต แล้วก็ เครื่องซักผ้านะครับ มีประมาณนี้ 4 ชิ้น เดี๋ยวเดินทางไปลุยงานกันเลยครับ
เนี่ยเราก็มากันตั้งแต่9โมงเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้านัดไว้10โมงนะครับเผื่อเวลาเผื่อรถติดด้วย นี่ก็ เกือบ9โมงครึ่งแล้วนะครับเหลือประมาณ10กิโลถึงจุดหมายปลายทางของเรา มาถึงก่อนมารอลูกค้าดีกว่าให้ลูกค้ารอเรานะครับสโลแกนของเรา ส่งเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลือประมาณ 4-5 กิโล เวลาก็เหลือเยอะอยู่น่าจะหาที่จอด ข้างทางหรือไม่ก็จอดตามปั๊มรอเวลานะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับหมู่บ้านข้างหน้านี่เองนะครับ เดอะทัชนะครับหมู่บ้านนี้เดอะทัช เดอะทัชวิว คลองสี่ น่าจะแลกบัตรนะ
300 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย เพื่อเข้าสู่ซอยหมู่บ้านเดอะทรัสต์วิว รังสิตคลอง
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเข้าไปในบ้านจัดสรรอะไร
88/52 ครับ
แลกบัตรครับ ใส่แมสนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวรปภ.ก็มาจดเลขทะเบียนอะไรไปนะครับ เวลาแลกบัตรบางทีเขาก็ให้เขียนใบ เอาของออกเอาของเข้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ง่ายหน่อยครับ แค่ไปปั๊มมา ไม่ได้เขียนใบเอาของออกของเข้านะครับ นี่ก็เป็นบ้าน2ชั้นนะครับบ้าน2ชั้น ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ดู หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่
บ้านน่าจะติดอยู่ถนนเนาะ
น่าจะติดซอยถนนวะ
เหมือนไม่มีซอยเลยนะ
อ๋อมีซอยเดียว
ซอยเดียวยาวเลย
แล้วก็มี วงกลมข้างใน
88/52
แปลกเลยว่ามีแต่รถคันสีขาวไว้ บ้านก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแถวนี้ใช้ได้ หมู่บ้านนี้ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยมาเลย
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนซอยหมู่บ้านเดอะครัค อยู่รังสิตคลองสี่แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ในบ้านก็จอดรถได้หลังละคัน จอดหน้าบ้านอีก 2-3 คัน วงเวียนวะ อ๋อ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
88/52
88/52 อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
30ฝั่งนี้
โอ้อันนี้เป็นร้อยเลย140 กว่า น่าจะไป ท้ายๆ
นี่33แล้ว
อ๋อแสดงว่าฝั่งนี้มันนับมาจากฝั่งอ๋อหนึ่งมาจากนี่แล้วก็อ้อมกลับคืนมาแน่เลย
ใช่35
อีกไกล
36
ยังยาวไปเลย ฝั่ง
ไอ้2
น่าจะอยู่ฝั่งขวามือ มีบ้านเลขที่ก็ง่ายหน่อยครับเราก็ไล่หามาเลย นี่มาถึงแล้วครับบ้านลูกค้า เงียบเลย มีคนอยู่หรือเปล่า
โทรกัน
โอเคครับ มาถึงไม่เจอเขาเราก็โทรนะครับ ไม่โทรก็ทักไลน์
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วประตูทางเข้าเขาอยู่ตรงโน้นนะครับ ฝั่งนี้เยอะๆนะ อีกได้อีกเยอะ ได้เปิดได้เยอะ โอเคพอละ นี่ก็ขนขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับที่นอนก็พับลงมานะครับ จะได้ง่ายนะครับวันนี้มี4 ชิ้นนะครับหลักๆใหญ่ๆเลย ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับที่นอน แล้วก็โต๊ะ คอมนะครับแค่นี้นะครับ
ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยพี่ต้องได้ลอดใต้สะพานนะครับ
ไม่รอดครับ
อ๋อ
คือก่อนถึงสะพานมันเลี้ยวขวาได้ครับ เราก็เป็นถนน เลียบเลียบกับถนนใหญ่ขนานไป
ครับ
เซ็นทรัลรังสิต
เออ <coughs> บ้านจะอยู่ด้านขวาแต่อยู่ตรงข้ามป้ายซอย11นะครับไปเรื่อยไปเรื่อยๆก่อน ตรงด้านขวานะครับ อันนี้37
เอาอะไรที่นอนเหรอลงก่อน
ที่นอน
ยกมาไหม อันนี้ลูกค้าก็ติดมัดรถมาด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆในรถเราก็เลยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่เหมือนเดิมนะ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานวันนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับงานวันนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มา9 โมงกับ 10 โมง 40 กว่าเสร็จ ใช้เวลาประมาณ 40 นาที 50 ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเสร็จงาน ถ้าบ้านจัดสรรเป็นบ้านจัดสรรอะไรแบบนี้ง่ายนะครับ บ้าน2 ชั้นด้วยแล้วก็ระบุของมาชัดเจน มีแค่4 อย่างหลักๆใหญ่ๆเลย ก็เลยง่ายนะครับสำหรับงานวันนี้ ก็ ออก เข้าบ้านจัดสรรก็ต้องแลกบัตรตลอดนะครับ ประทับตาเจ้าของบ้าน ตรวจสอบบัตรให้ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ ก็คลิปนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานถือว่าไม่ยาก งานง่ายๆนะครับวันนี้ 4 ชิ้นเอง แต่ว่าที่นอนนี้จะหนักหน่อยกับเครื่องซักผ้านะครับ จัดใส่รถเรียงอะไรก็พอดีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ พอดีมี งานต่อวันอาทิตย์นะครับ ที่มัดจำจองไว้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ